ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนาแล่นผ่าน จักรยานสามล้อมอไซค์ สวนยายสินไม่ไกลไม่ไกล
สวัสดีค่ะ
ทาง รถไฟ
มื้อนี้
พอต้องต่อ
ยายศิลป์ก็มาพบกับพามาพบกับเกษตรอ้อยเนาะแอ้แง่เนาะค่ะเนาะ
รถ ตื่นเช้าหุงหา
มื้อนี้ สิพาหมู่มาเสียหญ้าซอย
ออกทำงาน
หลายคนรุ่นน้อยรุ่นใหญ่
ตามท้องไรนา จับจอบ
ไอ้ <laughs>
จับเสียม
โอ้ยยายศิลป์ก็อยากหัวเนาะ
ปู
<laughs>
ห้าปลา
เอาก็สิมันมาอันเอาไว้ตัว
ปลูกผัก
เดี๋ยวเบิ่งในเปียงอ่อนซ้อนหลาย <laughs> อ่อนซ้อนหลาย
ยา
มื้อนี้
ทำสวนทำนา
ยายศิลป์มาเสียหญ้ามันก็เลย เอิ้นหมู่มาซอย
ทำกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
บัดนี้ ได้ไปถึงร่องหนึ่งพอดีแล้ว
ทำ
บัดนี้ก็เลยพากันมานั่งเซามีแฮงมากินน้ำเนาะค่ะเนาะ
นา
เมื่อวานเพิ่นว่าม่วนหลายพะนะว่านเนี่ยเพิ่น
เขาไปโพสต์ให้
นายหยุดเอ้ยเมื่อวานจะม่วนบ่มีโหรีเด้อบ้านเนาะ
โหรีบไปค่ะ
นี่เด้
ข่อยเที่ยวม่วนหนึ่งว่าเนี่ย
ม่วนคักติแต่ว่ามื้อนี้เป็นไดมื้อนี้
วันนี้ข่อยว่าท่านได้ซื้นข่อยว่าท่านสวงมีอีกจังมื้อนี้ก็ม่วนคือเก่าค่ะม่วนคือเก่าสดชื่นคือเก่าค่ะดูข่อยบ่ได้ข่อยม่วนเบิดปี
ทำ รักษา
ตั้งแต่ว่ามากันทุเรียนนั่น
แต่ว่าผู้อยู่ไกลๆน่ะ
500 นั่นท่อน10 บาทได้เพียง
ม่วนเบิดปีเด้อ
คือน้ำผู้ใด
ม่วนเบิดปีพะแล้วว่าโอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเนาะ
แม่ก็บอกอยู่
เอา
ชีวิตเนาะ
บอกหน่อยบางนี้ซื้อไม่ก่อยโลละ190บอก
เนี่ย แม่ดานี่ก็ม่วนคักเมื่อวานนี่แล่น
กล่องแน่ดาเอ้ย
ว่าซั่น
ขอนแก่น
เบิดโล
เกษตรอ้อยเนาะเองแงะเซามีแห้งก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะต้องมา
มัน
คันบ่มาหญ้าก็เกิด
เกี่ยวมาหอดเท่ามันเป็น มันเละข้างใน
มันสุกคักแล้วมัน
โอ้มันสุก
เมื่อวานนี่มีมโหรีอยู่บ้านก็เลยม่วนหลาย
บัดแม่ไม่อยู่ตะวันเทศนะข่อยจะสอน
มื้อนี้ก็เลยพากันมา
พ่อแขนนี่
เสียหญ้า สัมพังแล้งอยู่
ข่อยก็เป็นหมู่กับลูกเจ้าเห็นเบิดลูกเจ้ากินหยังเห็นเบิด
ก็เลยนั่งพัก จักหน่อย
เอามากิน
เสียหญ้าสัมพังฝนแรงก็เลยมาเสียหญ้า อันนี้ก็
บ่มีแต่อีบี
เขาห่มพัก
บ่มีแต่อีบีผู้เดียว
กินน้ำ ตกคลองแล้วก็เลยพากันมานั่งพัก
มันสิมีมันอีจบมันน่ะก็มีเบิดแล้ว
วันนี้กูแล้วมาให้กิบ
แอเส
แม่ไรสดแล้วเห็นไหม
รี ผู้สืบทอ เจตนา
ปูนพอวัดแล้วก็อยู่ไกลๆผู้เดียว วันนี้ก็เลยเศร้าไม่แห้ง
ทำนา
พักจักน้อยแล้วก็จังสิเสียต่อ
แผ่นดิน
นี่ล่ะกันผู้เฮาบ่ทันได้หยุดยาง
แดดกล้าดีก็เลยว่าสิมาเสียใส่
ผู้นี่
เป็นคน
แดดให้หญ้าตาย
แต่เฮาเนาะ
ค่าฝนตกมากก็สิได้ใส่ปุ๋ย
บ้านเฮา ดินแดนดินดอนขอนแก่น
บ่ทันมีแต่มีหยุด บอกเปียก
ทำไรทำนา บนพื้นแผ่นดินบ้านเกิ
นี่นั่น
ผู้มาเสียซอยก็ปูกำโค้งล่ะค่ะรุ่นปูกำโค้ง
กูกำพวงกับมันบอกห้อยกันหลังออกไปแล้วล่ะ
ก็แม่นว่า
ปูอบใสๆค่ะอบใสๆแซ่บแซ
พี่น้องเอ้ย เกียรติไทยเอ้ย่
บปูอ่อนนั่นมาแซ่บค่ะปูแก่มันถึงแซ่
มัน
กำนั้นบอกห้อยจูบกันนั่น
บจ้า
<laughs> มันบ่มันติ
กำนั้นบอกห้อยจูบกันหลังลอกหมดแล้วหลังออกแล้ว
ไอ้สินก็พามาพบกับเกษตรอ้อยเองแงะ เสียหญ้ามัน แกนมื้อนี้แกนหลาย เป็นไดพอวัดเอ้ย เมียบ่
เมื่อไร
เมียบ่เมียบ่ <laughs> เป็นจังได แตกดีบ่หัวมัน
ตะมันหัวมันแม่สินแม่ เด็ก มันอยู่มีอยู่
แม่ดาสัมผัสแม่ดาเนี่ยเป็นได้ใหญ่บ่
โอ้ ไว้กินข้าวแซ่บนี่ละ
ก็กินข้าวแซ่บเนาะ นี่หน้าหนอง เห็นหน้าหนองบ่
อ่อนมันหลาย มันจังไดมางามค่ะงามแน่แท
เพิ่น้ ดูจับภาพดูเสดูบังหน้าดูเป็นดาเหี่ยวออกบ่
โอ้ เฮียไรไข่ย้อย
<laughs> หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเนาะ
หลังสู่ฟ้านาสู่ดิน ดูกสันหลังของชาติ
ดูสันหลังของชาติเนาะ นี่ก็นายุทธ มามามาไม่มวนเอ้ยไปเวลากลับบ้านแล้วห่อวันนี้ จึงได้เฮียเขาตาบ่
โอ้แสบตาเฮีย
หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเนาะโอ้ยอ่อนซ่อนเด้
เฮียเขาตาดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติดไปเที่ยวป้ริญญา
โอ ยก็บอกดีแต่
เออ ไปเที่ยวปริญญาซ้ำเถ่าอยู่
เออเป็นตาได้บ่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ปริญญาป้าให้เนี่ยเฮา
ปริญญา
ได้ใกล้ กลับบ้านแล้วได้เวลากลับบ้านแล้ว
เสียหยา ปริญญาเสียยา
ได้มาแต่โดนแล้ว มาแต่โดนแล้ว
ไปไปไป
ไปไปกลับบ้านเฮามาเนี่ยกลับบ้าน
บาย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 เมื่อบ้านเมื่อบ้าน
ไป มื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยแอ้แง่ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อหน้ายายสินสิพามาพบใหม่ พามาเสียใหม่มื้อนี้พ่อเลิกแล้วมื้อนี้ พากลับบ้านก่อน ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีเนี่ยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ